สวัสดีท่านผู้ชมครับ พบกับสวนใจสั่งมา Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันนี้นะครับจะพาทุกท่านนะครับมาปล่อยปลานะครับ พอดีผมซื้อปลา มีปลานิลนะครับ ปลานิล ปลาอะไรอีกดูดิ
ปลาใน
ปลาในนะครับ แล้วก็ปลาตะเพียนนะครับ มาปล่อยตรงกระชังนะครับ สองกระชัง ก็จะใส่นะครับ รวมกันนะครับ รวมกันนะครับ ก็ฝั่งนี้นิลหนึ่งถุงนะครับ ตะเพียน เอ้ย ตะเพียนหนึ่งถุง แล้วก็ปลาในหนึ่งถุงนะครับ แล้วก็ส่วนฝั่งนี้ก็จะอย่างละหนึ่งถุงเช่นกันนะครับ ในวันนี้ก็เป็นวันที่ 13 นะครับ เดือนสิงหาคม 2568 นะครับ ก็พอดีไปซื้อมานะครับ ตะเพียนเนี้ย 100 บาทนะครับ 100 บาท ตัวละ 70 สตางค์นะครับ ส่วนปลาในนะครับ ปลาในผมสั่งมา 300 บาทนะครับ แล้วก็มีปลานิลนะครับ อีก 200 บาทนะครับ ก็จะเอาลงตรงนี้นะครับ ลงตรงนี้นะครับ แต่ทีนี้ทุกท่านสังเกตไหมครับว่ามีเชือกสีแดงๆนะครับ นี่ครับ เชือกฟางนะครับ นี่เชือกฟางนะครับ มัดนะครับ ทุกกระชังนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อตอนนี้ปลาเขายังเล็กอยู่นะครับ เพื่อไม่ให้นกเขาบินมาโฉบมากินนะครับ เนี่ยนะครับ เราก็มีวิธีการป้องกันนะครับ อย่างหนึ่งนะครับ เพื่อไม่ให้พวกนกต่างๆนะครับ ที่เขาคอยมากินปลาของเรานั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับผมก็ใส่ไผ่นะครับ ไผ่นะครับ ลงไปด้วยนะครับ กิ่งไผ่นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้นกเขาโฉบมากินเช่นกันนะครับ นี่ก็ใช้หลักการง่ายๆนะครับ เอาไม้มาปักๆนะครับ ไหนมาดู โอ้ ปล่อยแล้วครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวกลับกล้องสักครู่ นี่ครับ น้องกำลังปล่อยแล้ว นี่นะครับ วันนี้ได้ลูกมือใหญ่ครับนี่ ไหนดูดิ สวัสดีท่านผู้ชมหน่อย นี่น้องชายผมเองครับ เป็นคนที่หล่อเหลาครับ เมื่อวานก็นอนไม่หลับครับ กรนทั้งคืนครับ นะครับ อันนี้เป็นกระชังที่ 2 ครับตรงนี้นะครับ กระชังแรกก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ จะเห็นลูกปลานะครับ เห็นไหม ปลาในครับ สีออกแดงๆหน่อยฮะเนี่ยท่านผู้ชม นี่นะครับ นะครับ ก็อนาคตนาตรงนี้นะครับ ก็จะปล่อยน้ำจากโซลาร์เซลล์นะครับ ก็เลี้ยงต่อเลยครับ หลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับ ก็จะปล่อยน้ำนะครับ แล้วก็เอาตอซังเนี่ยนะครับ เป็นอาหารของปลาต่อนะครับ อันนี้บ่อถัดไปครับ ดูหันมันทางนี้หน่อย ลอยๆหน่อย ลอยๆหน่อย จะได้เห็นด้วย <laughs> ยกสูงๆครับ ยกสูงๆ โอเคครับ ครับ โอเคครับ ไม่เป็นไรครับ นี่ฮะ ปล่อยลงแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็สัตว์ ปลาทั้งสองกระชังเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นปลาเลี้ยง ปลากินพืชนะครับ เหตุผลที่เลือกปลากินพืชเพราะว่าเรากำหนดที่ว่าไม่ต้องใช้หัวอาหารนั่นเองนะครับ เราจะใช้พืชอย่างเช่นฟางนะครับ เอามาลงครับ เพื่อเป็นอาหาร แหม อันนี้ปลาในครับ ปลาใน นี่ครับ นี่ ลงไปแล้ว นี่นะครับ นี่ฮะ นี่นะครับ นี่นะครับ อีกถุงหนึ่ง ถุงหนึ่งเป็นอะไรเอ่ย ตะเพียนครับ ตะเพียนอันนี้อีก 100 ตัวนะครับ ตอนแรกว่าจะแบ่ง 50 50 ก็ <laughs> แบ่งยากนะครับ ก็เลยเทไปแค่กระชังเดียวนะครับ เชือกฟางที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับ ก็เพื่อป้องกันไม่ให้พวกนกนะครับ เขามาโฉบมากินนะครับ ก็ป้องกันได้เป็น ก็ไม่ได้ว่า 100% นะครับ ก็ป้องกันได้บ้างนะครับ นี่ตะเพียนลงมาแล้วครับ นี่นะครับ นี่นะครับ งบประมาณไม่ถึงพันนะครับ งบประมาณนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวอีกบ่อหนึ่งผมจะลงในส่วนของปลา <laughs> ลืมแล้ว ปลาบึกครับ ปลาบึกผมซื้อมาหกตัวนะครับ เจ้าของแถมมาให้อีกตัวหนึ่งก็เป็นเจ็ดตัวนะครับ แต่มีของอันเดิมอยู่แล้วในสระนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะมาเลี้ยงให้มันเยอะๆหน่อยนะครับ นี่มาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ โอเคนะครับ ในส่วนของอาหารนะครับ เดี๋ยวผมจะให้น้องชายไปเอาฟางนะครับมานะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือว่าจะใส่กระชังละหนึ่งก้อนนะครับ ใส่หนึ่งก้อน เพื่อให้เขาย่อยสลายและเป็นอาหารเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้หัวอาหารนั่นเองนะครับ เดี๋ยวให้น้องชายไปเอามานะครับ โอเคครับ ในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครับ วันนี้ขอสวัสดีครับ